วชิราลงกรณ์ จะเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทุกๆเราทุกๆคน
เคิมนิดหน่อย
ครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ทางท่านเจ้าคุณพระราชวชิราภรณ์ และบรรดาศิษยานุศิษย์ร่วมกับทางสภาประชาชนแห่งชาติองค์กรรวมใจไทยช่วยชาติสภาพระภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัทแห่งชาติและนานาชาติได้มา ทำหน้าที่ทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อขอพระบรมราชานุญาตนะครับสร้างรูปเหมือนทองคำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่10เพื่อถวาย เฉลิมพระเกียรติและเป็นการแสดงความจงรักภักดีครับ ซึ่งขณะนี้นำโดยท่านเจ้าคุณพระราชวชิราภรณ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาส วัดมหาพฤฒารามนะครับนั่นเองและท่านเป็นประธานสภาพระภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัทสี่แห่งชาติและนานาชาติครับ เพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่าขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้านะครับได้มาทำการถวายฎีกา นะครับวันนี้ แล้วนะครับซึ่งเนื้อหาในฎีกาก็คงจะเป็นที่ทราบกันโดย ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ พระเดชพระคุณเจ้าท่าน เจ้าคุณราชวชิราภรณ์ ท่านประธานสภาพระภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัทแห่งชาติก็จะได้ทำการทำบุญถวายแด่พระพันปีหลวงหรือวันแม่แห่งชาตินะครับ 12 สิงหาคม ที่วัดมหาพฤฒารามนะครับตำบล พฤฒารามมหาพฤฒารามบางรักเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอเรียนเชิญเจริญพรและขออาราธนานิมนต์